ขณะนี้คุณกำลังฟังเมาเกินร้อยที่ FM 97 Quality News Station ผลิตรายการโดยบริษัท KD Can Do จำกัด สนใจลงโฆษณาติดต่อ 086 368 0594 เมาเกินร้อยที่ FM 97 Quality News Station เมาทุกข่าว เล่าทุกเรื่อง เปิดประเด็นร้อน ขย่ำประเด็นดัง โดยเคนโดดีเจเทวดาผู้นี้นี่เอง
รายการโดยบริษัทขนส่งจำกัดจองตั๋วทัวร์เหมานึกถึงเราบขสโทร 1490
พี่น้องครับพี่น้องทุกคนครับเราขอเสียงคนที่รักรายการเมาเกินร้อยหน่อยได้ไหมครับพี่น้องครับที่เรามารวมตัวกันที่แห่งนี้เพราะว่าเราจะมาเรียกร้องความยุติธรรม แมนอยู่ว่ะโด แมนอยู่ว่ะ จะเรียกร้องอะไรของแกวะรายการนี้เป็นรายการเมาเกินร้อยนะแกจะเรียกร้องอะไร พี่น้องครับเราไม่ได้รวมตัวกันแบบนี้มานานแล้วพี่น้องรู้สึกว่าเราทุกคนจิตใจมันห่อเหี่ยวไหมครับพี่น้องครับ เราต้องรวมตัวกันเพื่อเมาข่าวเมาทุกเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในสังคมไทยเพื่อบูรณาการให้สังคมได้รับรู้ว่าพวกเรายังมีตัวตนใช่ไหมครับพี่น้องครับ โด เล่นแรงนะ <laughs> เมาเกินร้อย เล่นได้เล่นได้ของแบบนี้เล่นได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเรารู้ว่าฝ่ายไหนเล่นได้ฝ่ายไหนเล่นไม่ได้โอ้ยฝ่ายนี้เล่นได้ แต่อีกฝ่ายนะไม่ควรเล่น <laughs> เพราะว่า ก็เขาก็มีอำนาจอยู่เราก็อย่าเพิ่งเล่นนะส่วนใครที่ดรอปๆลงไปเราก็เล่นได้ <laughs> หยอกล้อหยอกล้อนิดหน่อยแต่ไม่คาดพิงถึงใครนะครับพี่น้องครับเราต้องมารวมตัวกันเพื่อความรักความสามัคคีครับเรื่องของการปลองดอง และเรื่องของการแก้ เสื้อ <laughs> เราไม่เรียนยุ่งเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญหรือว่าอะไรอะไรทั้งนั้นใครจะแก้เก้อใครจะทำอะไรใครจะประท้วงอะไรก็ช่างเถอะคนอื่นแก้อย่างอื่นแต่รายการของเราแก้ผ้าเอาหน้ารอดดีกว่า 15:13 น.ครับพี่น้องครับถึงเวลาของการมาตั้งวงเมาส์กับทุกข่าวเล่าทุกเรื่องเปิดประเด็นร้อนขย่ำประเด็นดังกับดีเจท่านไหนครับ พ่อแม่พี่น้องครับถึงเวลาแล้วของการมาร่วมพูดคุยกันกับรายการที่ส่งเสริมเยาวชนไทยเหรอ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ กับรายการที่ส่งเสริมความคิดของประชาชนชาวไทย เปิดการรับรู้ทั้ง5ทวารของคนฟัง หูคอจมูกปากทุกรูในตัวของคุณเปิดออกมาให้หมดเปิดและก็ล้วงลับ ตับแตกเข้ามาทั้ง 02 691 8438 9 กับเคนโดดีเจเทวดา หมั่นไส้ ต้องเปิดตัวแรงขนาดนี้เลยเหรอ อ้าวก็เขาเป็นแกนนำนี่ แกนนำก็ต้องมีเปิดตัวแรงมีการแบบว่า มี intro ต้อนรับมีมวลชนเยอะๆเขาถึงเป็นแกนนำได้ก็ผมอยู่หน้าไมค์อย่างนี้พวกคุณฟังอยู่เป็นล้านๆคนพวกคุณก็เป็นคนมารวมตัวกันส่วนผมเป็นแกนนำ วันนี้มีอะไรเกิดขึ้นในบ้านเมืองของเรากันบ้างนะครับเราจะเข้าสู่ช่วงของการสรุปข่าวเมาส์เกินร้อยในช่วงแรกกันก่อนครับมีอะไรเกิดขึ้นในประเทศไทยกันบ้างลุย เข้าสู่ช่วงเวลาของการสรุปข่าวเด่นประเด็นสังคมในวันนี้ครับแผ่นดินไหวอิตาลีครับพี่น้องพรบปรองดองของแสลงลิ้นจีถูกลูกมันเยอะเลยไม่แพงม็อบมากมายโปรดแจ้งถ้าพบเจอเด็กบดินทร์ที่ประท้วงลาออกแล้วบอลยูโรเตรียมแถวมานำเหนออองซานมาเมืองไทยไปพบเธอหน้าอำเภอเมืองเมียนมามหาชัย ท่านอองซานมาแล้วนะครับเป็นประเด็นที่ ค่อนข้างจะมาแรงนะครับในหน้าหนังสือพิมพ์เยอะแยะมากมายเลยกับการเดินทางมาของคุณอองซานซูจีนะครับก็มีการปราศัยทักทายชาวพม่า 20 นาทีกองทัพสื่อเทศเฝ้ารอกันแน่นเลยนะฮะแล้วก็เตรียมเข้าพบนะครับคุณอภิสิทธิ์ในเวลาบ่าย 3นี่ตอนนี้นะฮะน่าจะมีการพูดคุยกันเรียบร้อยแล้วนะฮะผมอยากรู้จังเลยครับว่าแรงงานพม่าที่ทำงานในประเทศไทยมีใครฟังเมาส์เกินร้อยอยู่บ้างหรือเปล่า ใครที่เป็นแรงงานพม่าที่ฟังเมาส์เกินร้อยอยู่โทรศัพท์เข้ามานะครับ 026918438-9 ผมมีหนังสือของผมนะฮะดีเจเทวดามอบให้ครับพร้อมหนังสือจากชุมทางอาชีพเป็น gift set ด้วยจะมอบให้เป็นกำลังใจกับผู้ใช้แรงงานชาวพม่าที่เดินทางต่างบ้านต่างเมืองมาทำงานกันที่นี่นะพวกเจรู้เปล่าว่าเขาอ่ะยินดีต้อนรับพวกเจเข้าสู่บ้านของเขาด้วยเพราะว่าเขาอยากจะบอกพวกตัวเองว่าถ้าไม่มีตัวเองนะเศรษฐกิจบ้านของพวกเขาอ่ะก็จะไม่งอกเงยเลยพวกตัวเองอ่ะมาเสียสละในการทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมแล้วก็ทำงานในนิคมอุตสาหกรรมมากๆเลยพวกเธอทำงานเหนื่อยกับโรงงานมากพวกเธอได้ค่าตัวเท่านี้แต่พวกเธอทำงานเยอะมากถ้าเกิดว่าไม่มีพวกเธอนะประเทศไทยเนี่ยก็จะไม่มีแรงงานในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมใหญ่ๆเลยจะขอให้กำลังใจพวกเธอทุกคนเลยกับแรงงานพม่าเขารักตัวเองนะชูบูชูบู นี่ ถ้าเกิดไม่มีแรงงานพม่าในบ้านเรานี่นะฮะโอ้โหขับเคลื่อนได้ยากครับเพราะว่าการที่จะใช้แรงงานที่มีคุณภาพทำงานแล้วก็ค่าแรงประมาณขนาดนี้นะฮะที่เขาอยู่ได้เราอยู่ได้เนี่ยยากมากก็มีแรงงานพม่านี่แหละครับที่ได้เข้ามาทำให้ธุรกิจต่างๆอุตสาหกรรมต่างๆขับเคลื่อนไปได้นะครับถ้าเกิดมีโทรศัพท์เข้ามาถ้าไม่มีก็ผ่าน หรือว่าใครจะโทรมาแอปก็ได้ พี่กระโดคะหนูเป็นแรงงานพม่าค่ะ หนูเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวอยู่แถวมหาชัยค่ะ มหาชัยนะคนอยู่เป็นล้านคนเลยพี่กิโดนะอย่ามาตัวนี้นะถ้าเกิดว่าพี่กิโดมานะหนูตื้อ เคนโดตบฟั่มเลยแหม ไปแถวมหาชัยนี่นะฮะต้องถือว่าเป็นแหล่งของการรวมตัวกันของพี่น้องชาวพม่าที่น่ารักทุกๆคนเลยนะฮะโอ้โหที่นั่นเนี่ยเวลามีคอนเสิร์ตนะคนมาเป็นหมื่นเยอะมากๆนะฮะก็เรียกว่าตอนนี้พวกเขาก็มีความสุขกันครับที่คุณองซานซูจีเดินทางถึงมหาชัยวิลล่าซอย 9 อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครได้ขึ้นปราศัยตึกชั้น 3 ของสมุทรในอาคารเครือข่ายเพื่อสิทธิแรงงานข้ามชาติโดยชาวพม่าในไทยมาต้อนรับต่างโห่ร้องปรบมือแสดงความดีใจเมื่อเห็นนางองซานซูจีขึ้นปรากฏตัวนั่นเองนะครับ ออซาออซาออซา I love you I love you ออซาซูจีออซาซูจี I love you ให้กำลังใจให้กำลังใจ คุณนิดครับคุณนิด
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณนิดเป็นแรงงานพม่าหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่เป็นแรงงานเป็นแม่บ้าน ติดตามเรนโดอยู่อะค่ะ
โอ๊ย ผมจะให้รางวัลแรงงานพม่าที่เขามาช่วยให้ประเทศไทยขับเคลื่อน อุตสาหกรรมต่างๆเยอะแยะมากมาย อะไรนะฮะ
บ้านก็ช่วยขับเคลื่อนเหมือนกัน
เป็นแม่บ้านก็ขับเคลื่อนครับ
คุยแล้วให้ขับให้ทำ
เป็นแม่บ้านนี่สบายนะไม่ต้องทำงานเกาะสามีกินอย่างเดียวหูดีดี
ค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วครับคุณแม่นิด
อ๋อ53
คุณแม่นิดอายุตั้ง53ผ่านโลกผ่านร้อนผ่านหนาวมาตั้งเยอะคุณแม่ก็ยังมีไม่มีวิจารณญาณในการเลือกฟังรายการวิทยุที่ถูกต้องตามวัยเหรอครับ คุณแม่จะต้องไปฟังพวกสุนทราภรณ์หรือว่ารายการอะไรที่เป็นธรรมะอะไรอย่างนี้นะคุณแม่นะ
ชอบเลดี้กาก้า
คุณแม่ชอบเลดี้กาก้า คุณแม่จ๋า ถ้าให้คุณแม่แต่งตัวสไตล์เลดี้กาก้าคุณแม่โอเคป่ะ
ไม่เอาค่ะ ฟังแค่เพลงก็พอ
อย่าบอกว่าคุณแม่ไปดูคอนเสิร์ตเลดี้กาก้ามาด้วย
โอ้โหไม่ไหวค่ะทุกราคาไม่ไหวค่ะเอาเงินให้ลูกซื้อขนมดีกว่า
คุณแม่มีลูกกี่ตัวครับ
เออ สี่ตัว
สี่ตัว
ตัวสี่ตัวสองคน
สี่ตัวสองคนอ๋อมีหมาด้วย อ๋อมีลูกสองคนคุณแม่มาเจอผมนานแล้วยังคะเนี่ย
อ๋อเจอได้ประมาณเดือนนึงแล้วก็ตามมาตลอดว่าป้าดี
อ๋อชอบฟังแล้วอยู่บ้านคือมันเหงาใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วฟังรู้สึกอาร มณ์ดีบ้านดีอะค่ะมันบ้าน
แล้วได้บอกให้คุณลูกฟังได้บ้างไหมครับ
โอ้คุณลูกเขาบอกแม่อย่าได้ตามบ้านตามพี่เคนโดนะ
<laughs> คุณลูกกำลังชมผมอยู่คุณแม่
คะ
ผมอยากให้รางวัลพี่น้องแรงงานพม่าไม่รู้มีใครฟังอยู่บ้างหรือเปล่า คุณแม่ว่ามีไหมคุณแม่ช่วยชักจูงให้เขามาคุยกับผมหน่อยสิผมอยากคุยกับเขาอะ
แม่ก็ไม่รู้จักเป็นแรงงานพม่า
คุณแม่ไปเคาะข้างบ้านหน่อยสิ
ข้างบ้านแม่ไม่มีคนพม่า
<laughs> คุณแม่ขอให้มีความสุขในการรับฟังต่อไปนะครับ
โอ้แม่ให้2 รางวัลเลย
คุณแม่ไม่ไปชุมนุมกับเขาเลยครับวันนี้
ไม่บอกว่าวิ่ง
<laughs> คุณแม่บอกว่าคุณแม่อยู่กลางๆไม่ยุ่งใคร
น่าก็อยากกลัววิ่งหนีไม่ทันด้วย
คุณแม่
แล้วนะคะ
คุณแม่ต้องรวมตัวกันนะถ้าเกิดมีประชาธิปไตยคุณแม่ต้องเลือกข้างนะว่าจะอยู่ข้างไหนให้มันชัดเจนนะคุณแม่ คุณแม่จะอยู่
ใจแล้ว
คุณแม่จะอยู่สีไหนระหว่าง คนเสื้อกล้าม กับคนเสื้อบักกะแลง <laughs> โอ้ยไม่ต้องแบ่งจะแบ่งทำไมคุณแม่เราอยู่ด้วยกันด้วยความสามัคคีดีแล้ว
ใช่ใช่
พรบปรองดอง
ไหนก็ข้อเดียวกัน
ก็ต้องให้ปรองดองเหมือนกันให้รักกันสามัคคีกัน
หรืออย่างสีไหนก็ข้อเดียวกัน
อ่ะคุณแม่กอดหน่อยคุณแม่กอดหน่อย
โอ้ได้เลยค่ะ
1 2 3ลงหลุมคุณแม่ โอ้คุณแม่ลงหลุมลงหลุม ไปกันต่อครับที่ คุณองซานซูจีนะครับบอกว่ารู้สึกดีใจที่เห็นพี่น้องชาวพม่ามากันเยอะทีเดียวโดยเนื้อหาตอนหนึ่งระบุว่าแม่เดินทางประเทศไทยก็เพื่อรับทราบทุกสุขของพี่น้องชาวพม่าแม่ไม่เคยลืมคุณองซานซูจีพูดอย่างนี้นะฮะแม่ไม่เคยลืมและจะนำเรื่องปัญหาทุกร้อนที่พบเจอไปหารือรัฐบาลไทยเพื่อแก้ไขปรับปรุงคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นแต่ขอให้ใช้ความอดทนใครได้รับมอบหมายหน้าที่จากนายจ้างอย่างไรให้ทำงานอย่างเต็มที่นะฮะและขอให้รอเวลาแม่จะพยายามหาทางพัฒนาประเทศพม่าเพื่อให้พวกเราทุกคนได้เดินทางกลับประเทศและนำทักษะความรู้ที่มีอยู่ไปพัฒนาชาติขอให้ทุกคนทำงานเต็มที่อย่าให้เสียชื่อประเทศชาติได้ซึ่งใช้เวลาปราศัยประมาณ20นาทีก็ได้รับความโห่ร้องนะฮะความสนใจของพี่น้องแรงงานพม่ามากมายเลยนะฮะคุณแม่อาซาสุจิสุยอคุณแม่อาจารย์สุจิสุยอรักคุณแม่มาเลยรักคุณแม่มาเลย คุณแสงหนองคายครับคุยเรื่องแรงงานพม่านะคุณแสงอยู่สาย2นะคุณแสงครับ
ครับผมสวัสดีครับ
คุณแสงเป็นพี่น้องแรงงานพม่าหรือเปล่า
เป็นลูกค้าร้านอาหารแถวบิ๊กซีเยอะแยะเลย
อ๋อ ที่แถวพระราม
สะพานควาย
สะพานควายใช่ไหมฮะ
ทั้งนั้นเลยพม่าทั้งนั้นเลย
เยอะมากเวลาไปสั่งปุ๊บก็ เอาสุกี้หรือว่าเอาก๋วยเตี๋ยวแห่
ก็จะ
<laughs>
ประมาณนั้นแหละ
แต่บางคนเนี่ยชอบไปล้อไปเรียนอะไรเขาอย่างนี้นะครับไม่ได้นะครับ
แล้วเขาก็
เขาเป็นมิตรภาพดีแล้วก็น่ารักแล้วก็ถ้าไม่มีพวกเขาเนี่ยคือคนไทยเนี่ยไม่ค่อยทำงานอย่างพวกเขาแล้วนะฮะ
ไม่เอาแล้ว
แล้ว เขายังทำงานให้พวกเรามีอาหารการกินทำงานในโรงงานอุตสาหกรรม ในฟาร์มไก่เขาเชือดไก่ให้เรากินนะ
ใช่ใช่
เราก็ต้องขอบคุณเขา
อยู่ในห้างนี่ก็มีแต่พม่านั่นแหละ
ใช่ไหมฮะ
ใช่
แต่คุณไม่ได้รางวัลนะครับเพราะคุณไม่ใช่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่เป็นล้อเลียนเนี่ยตบฟั่มเลย
โอเคแค่นี้แหละ
ลงหลุม
จะดูติดตามได้เลย
โอเคโอเคลงหลุมไป นี่ฮะก็ถือว่าเป็นมิตรภาพของพี่น้องชาวไทยแล้วก็ชาวพม่านั่นเองนะครับซึ่งสื่อไทยและต่างประเทศและก็บรรดาพระสงฆ์ชาวพม่านับพันเฝ้ารอนางองซานซูจีเดินทางมาตึกที่ปราศัยอย่างใกล้ชิดคาดว่าในขณะนี้กำลังร่วมพูดคุยกับตัวแทนแรงงานข้ามชาติและก็ครอบครัวที่ศูนย์เรียนรู้แรงงานข้ามชาติของเครือข่ายเพื่อสิทธิแรงงานข้ามชาติก็จะมีแผนไปรับประทานอาหารกลางวันที่ผ่านมานะฮะที่ย่านลาดกระบังแล้วก็เดินทางไปหารือกับหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ตอนนี้แหละประมาณ 15 นาฬิกานั่นเองนะฮะ โอ้โห รู้สึกว่าประเด็นข่าวนี้นะฮะก็ทำให้ พี่น้องแรงงานชาวพม่านะครับ ได้ตะโกนด้วยนะฮะตอนที่ไปรับเธอที่ประตูขาเข้านะฮะท่ามกลางตำรวจอารักขาอย่างแน่นหนาคุณองซานซูจีก็มาพร้อมกับชุดผ้าสิ้นสีส้มทองถือช่อดอกไม้ในมือแรงงานชาวพม่าต่างตะโกนเสียงดังเป็นภาษาพม่าว่าอาเมซูจะมาบเซ อาเมซูจะมาบเซแปลว่าขอให้คุณแม่อายุยืนยาว นี่ก็ขอให้คุณแม่อายุยืนยาวนะครับ อีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องของแท็กซี่มาอีกแล้วแท็กซี่เมื่อวานนี้ข่มขืนวันนี้ก็ข่มอีกแล้วข่มอะไรนักข่มอะไรหนานะฮะ เวลาประมาณ 22:30 น.ครับตำรวจสภ.พระประแดงจับกุมตัวนะฮะนายทวัฒน์บุญสะอาดอายุ56ปีอาชีพขับรถแท็กซี่56ปีนี้นะฮะก็ยังข่มขืนกระทำชำเราสืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่รับแจ้งจากผู้เสียหายว่าถูกโซเฟอร์รถแท็กซี่ยี่ห้อโตโยต้าสีชมพูทะเบียนทร724กทมเนี่ยลวงไปข่มขืนภายในโรงแรมแห่งหนึ่งย่านสุขสวัสดิ์ โดยโซเฟอร์แท็กซี่ระบุว่าเหยื่อกำลังมีเคราะห์ควรรีบทำพิธีสะเดาะเคราะห์เหยื่อหลงเชื่อจึงซื้อดอกไม้ธูปเทียนหมากพลูเหล้าขาวเพื่อทำพิธีกรรมโดยใช้ โชเฟอร์พาเข้าโรงแรม น้องพี่อยากจะบอกน้องว่าตอนเนี้ยน้องมีเคราะห์มากเลยน้องต้องให้พี่สะเดาะตับ ไม่ใช่สะเดาะเคราะห์ น้องพี่อยากจะบอกว่าน้องตอนเนี้ยหน้าน้องนี่มันดำมากเลยแล้วก็รู้สึกว่าหน้าน้องเนี่ยมันเหมือนว่าจะมี ผู้ผีปีศาจในการมาทำให้น้องรู้สึกน้องจะต้องดวงซวยมากเลยตอนนี้น้องรู้สึกว่าดวงไม่ค่อยดีใช่ไหม ใช่ค่ะคุณพี่คะน้องอยากจะบอกเลยนะคะว่าน้องมันดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะคะคุณพี่คะน้องก็บอกแล้วนี่ว่า สามีน้อง ก็มีการพูดคุยกันในเรื่องของความซวยนะฮะต่อมานายทวัฒน์ก็สั่งให้ถอดเสื้อผ้านุ่งผ้าขนหนูแล้วก็นอนลงบนเตียง น้อง พี่จะบอกน้องว่า ถอดออกเดี๋ยวนี้ ถอดเสื้อ ถอดเสื้อใน ถอดกระโปรง ถอดกางเกงใน แล้วก็นุ่งผ้าขนหนูหลังจากนั้นน้องก็ นอนลงไปบนเตียง และหลังจากนั้นก็นำเอาเครื่องรางของขลังมาวางไว้ก่อนก่อนจะทำทีท่องคาถา อีตอนนี้ก็น้อง น้องนอนอยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวพี่จะทำการท่องคาถา โอมช้างลืมโขลงโอมให้โค้งลืมภัยโอมให้มันร้อนเร่าโอมให้มันรักใครโอมให้มันอยู่ไม่ได้ ดอไอ้นั่นมันคาถาอีแพง อันนั้นอีแพง ไม่ใช่คาถาของไอ้แท็กซี่ ก่อนทำการไล่มนต์ท่องคาถานะฮะ ระหว่างที่เรากำลังจะเข้าสู่จุดได้จุดเสียของแท็กซี่และหญิงสาวคนนี้กำลังจะสั่งเบียร์เหล้าขาวแล้วก็กำลังจะขึ้นคล่อม เรามีสายแทรกเข้ามาพอดี คุณเรนูครับคุณเรนู อารมณ์เสียมากเลยเขากำลังจะขึ้นคล่อมกันแล้วอะ อะไรกันนะกันหนาเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยกำลังเล่าสนุกสนานแทรกเข้ามาอีกละ คุณเรนู
ค่ะสวัสดีค่ะพี่โด
เขากำลังขึ้นคล่อมกันเลยอะแล้วตัวเองแบบมาแทรกข่าวเขากำลังท่องคาถากำลังจะ
เอาก็พี่
แล้วนะ
อยากคุยกับแรงงานพม่าไม่ใช่เหรอหนูก็หาให้นี่ไง
อ่ะโอเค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 
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับชื่อคุณอะไรครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลชื่ออะไรอ่ะตัวแอร์ ตัวแอร์ชื่ออะไร
พม่าใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะชื่ออะไรอ่ะ
เอาโทรศัพท์ให้เขาคุยสิ
น้ำมันเป็นโลแล
อะไรนะ
น้ำมันเป็นโลแล
ชื่อมะลูแล ตัวเองมีชื่อไทยไหมอ่ะตัวเองเขาเรียกไม่ถูกจริงอ่ะตัว
น้ำมันเป็นโลแล
นั้นเขาเรียกตัวเองว่าอารยาเอฮาเกตเลยแล้วกันนะ อารยา
ไม่ใช่ พม่าพม่าไม่ใช่
ยายายา
ว่าตัวเองเป็นพม่าหรือเปล่าเป็นแรงงานพม่าใช่ไหมเขาว่าชื่อพี่เคนโดเป็นนักจัดรายการวิทยุ
ชื่อดังด้วย
คุยภาษาอังกฤษได้ไหม ใครอ่ะ พี่เคนโดรายการวิทยุอ่ะคุยภาษาอังกฤษได้ไหม ตัวเองไม่ได้อ่ะ ไม่ได้
คือแกจะพูดภาษาอังกฤษใส่ฉันเหรอ Yeah, hey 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 girl, hey girl, hey girl, what's your name? What's your name, girl? Hey, how are you tomorrow?
ฮัลโหลภาษาอังกฤษไม่ได้
อะไรนะ พูดรู้เรื่องไหมเนี่ยเธอ
ไม่รู้อ่ะ ก็ไม่รู้
เธอไม่รู้เธอทำงานอะไรเธอทำงานอะไร ฉันคงติดต่อสื่อสารกันไม่รู้เรื่องถ้าทางเธอเพิ่งเข้ามาอยู่ในเมืองไทยได้ไม่นาน
โหพี่โด
จ๋า
เขาพูดภาษาไทยได้เขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้พูดไทยได้นิดหน่อยค่ะ
เขาทำงาน
ทำงานที่นี่ยังไม่ถึงเดือน
เขาทำอะไรครับ
ก็แรงงานพม่าที่หนูให้พี่คุยกับเขาเมื่อกี้
เขาทำอาชีพอะไรล่ะ
เขาชื่อแง
ชื่อแย้
ชื่อแง
อ๋อแง
สระแอไม่ถูกแง
อ๋อนึกว่าจะชื่อคล้ายพี่เคนโดพี่เคนโดตอนอยู่บ้านนอกชื่อแย้ นี่เธอโทรมาจากแถวไหนเนี่ย
โทรมาจากบางพลีค่ะทำงานโรงงานรองเท้าอยู่แถวนี้
บางพลี เธอแรงงานพม่าก็ทำงานโรงงานเดียวกับเธอ
ใช่ค่ะ
โรงงานนี้ฟังพี่เคนโดเยอะไหม
ฟังเยอะไหมก็ฟังเยอะนะพี่หลายคนอยู่
ทั้งโรงงานบอกทั้งโรงงาน
มีทั้งโรงงานก็เวอร์ไป
แกก็ทำให้เขาฟังทั้งโรงงานสิหัดเป็น PR ประชาสัมพันธ์ให้รายการเมาส์เกินร้อยหน่อยจริงใจกันหน่อย
อ๋อเหรอค่ะ
หัดประชาสัมพันธ์หน่อย
แฟนเก่าแฟนใหม่แล้วพี่
นั่นแหละก็โทรไปบอกเขาตามแผนกต่างๆว่าให้เปิด FM 97 ตอนบ่าย 3ถึงบ่าย 4 งานอื่นไม่ต้องทำฟังเคนโดอย่างเดียวโอเคลงหลุม เดี๋ยวมันไม่ทำให้ต้องรีบตัดสาย <laughs> เราจะตัดเข้าสู่บรรยากาศของการท่องคาถาเวทมนต์และกำลังจะขึ้นคล่อมกันต่อกับข่าวแท็กซี่ขึ้นคล่อม ก่อนทำนี่พวกแกอย่าเพิ่งแชทมาได้ปะฮะผมเปิดออนไลน์ไว้แล้วก็ต่อสายเข้าไปเนี่ยมันก็จะปุ้งปังปุ้งปังเพราะผม <laughs> จัดรายการไปเล่น Facebook ไป <laughs> มันก็จะปุ้งปังปุ้งปังนี้แหละช่างหัวมัน <laughs> หลังจากนั้นก็มีการสั่งเบียร์มาเพิ่มและตนดื่มเหล้าขาวแล้วก็เบียร์จนรู้สึกมึน เมาเว้ย และมารู้สึกตัวอีกทีก็ถูกขึ้นคล่อมแล้วอ๋อผู้หญิงกินเบียร์ ซึ่งเธอได้พยายามขัดขืนและต้องยอมจำนนเพราะไม่มีแรงพอ ไอ้ยา อย่านะ อย่า ยอมเป็นของพี่เสถอะน้องยอมเป็นของพี่เสถอะ อย่า ตับ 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 ดูสิ เขาไม่มีแรงพอก็เลยโดนต่อมามีสายโทรศัพท์ดังเข้าเครื่องโซเฟอร์ในจังหวะที่เขารับโทรศัพท์กริ๊งกริ๊งฮัลโหล ฮัลโหลไผว่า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 โทรมาโอ้ยกำลังมีแห้งอยู่เดี๋ยวโทรมาหาสิแตกบ่มา ไผว่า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 โทรมาเห็นหยังกำลังมีแห้งอยู่ตัวนี้โอ้ยว่างก่อนเด้อว่างก่อนเด้อ ระหว่างที่โทรศัพท์เข้ามาก็ได้รวบรวมกำลังลุกขึ้นแล้วก็คว้าเสื้อผ้าทรัพย์สินวิ่งออกมาช่วยขอความช่วยเหลือ เจ้าพนักงาน ของฉันอยู่ไหนของฉันอยู่ไหน ช่วยแน่ค่ะช่วยด้วยนะคะช่วยด้วยนะคะจะถูกข่มขืนค่ะ ก็ออกมาขอความช่วยเหลือจากพนักงานโรงแรมทางด้านนายธวัชโชเฟอร์หื่นก็ให้การปฏิเสธโดยตลอดแต่หลังจากการตรวจสอบประวัติพบว่านายธวัชมีหมายจับในข้อหาเดียวกันหลายพื้นที่เจ้าที่จึงได้แจ้งข้อกล่าวหาว่าข่มขืนกระทำชำเราหญิงอื่นที่ไม่ใช่ภรรยาของตนเองก่อนควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปยังมีเรื่องของการข่มขืนอีกนะฮะ ข่มขืนเรื่องนี้ เรื่องของแอฟริกานะฮะ ฮิตลักพาตัวหญิงบังคับแต่งงานโดยชายติดเอดส์เชื่อว่าช่วยให้หายได้นะฮะอันนี้ก็กำลังฮิตกันเลยทีเดียวเชียวแล้วก็มีเรื่องของผู้ชายเมื่อกี้ผมหาเจอนะฮะเป็นผู้ชายที่เมาแล้วจะเกิดการข่มขืนตลอดเวลาเดี๋ยวช่วงหน้าครับเรากลับมาข่มขืนขืนใจว่าทำไมมีแต่ข่าวข่มขืนนั้นเลยวันนี้ สนุกนะเนี่ยชอบ <laughs> เดี๋ยวกลับมาครับ
ขณะนี้คุณกำลังฟังเมาเกินร้อยที่ FM 97 Quality News Station ผลิตรายการโดย บริษัท KD Can Do จำกัด สนใจ